โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวเว็บของตัวเว็บ RAIL หรือว่า Robot and Artificial Intelligence Learning Center นะครับผมก็คือศูนย์โรงเรียนการเรียนอ่าศูนย์การเรียนรู้นะครับปัญหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ของโรงเรียนกำมะลาไสยของเรานั่นเองนะครับผมแล้วผมนะครับผมนายโดรีพิมพ์ดีหรือว่าต้นนั่นเองนะครับผมเป็นคนเขียนเว็บแล้วก็ออกแบบนี้ขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ดูสวยเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับผม ก็อย่างแรกนะครับผมเราก็จะมาดูหน้าแรกกันก่อนเลยนะครับโดยเว็บนี้ที่เราใช้เขียนขึ้นนะครับผมก็เกิดจาก คุณครูนะครับผมก็คือคุณครูเจนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์ของเรานะครับต้องการ ทำ เว็บศูนย์ขึ้นมาแต่ตอนนี้ process ทั้งหมดยังไม่เสร็จนะครับผมก็คือยังไม่ลง ไปยังตัว database ของ server นะครับผมก็คือลงไปบน cloud นั่นเองตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะครับผมก็คือ ตัวผมไม่ว่างไปลงสักทีไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ครับผมก็ จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะผมโดยเราใช้ตอนนี้เราใช้เป็น อ่า React นะครับผม React เจ เอส นะครับผมเป็น React Native เลย แล้วก็มี React นะครับผม React แล้วก็มี Tailwind ซี เอส เอส นะครับผมที่เราใช้เนาะ เออนี่ Tailwind Tailwind ซี เอส เอส นะครับผม แล้วก็จะเป็น Node.js นะครับผมใช้เชื่อมต่อนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีตัว Express นะครับผม Express เจ เอส ตรงนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อระหว่างตัว Database นะครับผมแล้วก็ทำเกี่ยวกับอ่า เอ พี ไอ ต่างๆนะครับโดยระบบเราทั้งหมดเนี่ยจะเป็นระบบ CRUD นะครับ C C R U D นั่นเองนะครับผม ครับตอนนี้เราก็จะมาเริ่มอธิบายในส่วนของตัวหน้าเว็บเราก่อนเลยนะครับ ก็ส่วนหน้าเว็บแรกนะผมก็คือหน้า Home นั่นเองนะครับ สำหรับเข้ามาปุ๊บก็จะมีหน้า loading นะครับการ fetch รอ fetch ข้อมูลนะครับผมส่วนตรงนี้เป็น nav nav นะครับ nav bar ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับผมสามารถกดคลิกได้เป็นส่วนของ Home นะครับ หรือคนจะกดตรงนี้แทนได้นะครับเป็นปุ่ม Home เนาะแล้วก็ News สำหรับข่าวข่าวประชาสัมพันธ์ ก็เราใส่เว็บนะครับผมเป็นเว็บหลักของตัวโรงเรียนเรานั่นเองนะครับผมแต่เหมือนตอนนี้เซิร์ฟโรงเรียนน่าจะล่มนะครับ แล้วมี personal ก็คือตัวส่วนของบุคลากรนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็เป็นชื่อนะครับผม แล้วก็ <coughs> ขอโทษมีทั้งชื่อไทยและก็อังกฤษนะครับผมแล้วก็มีโรบอทคลิกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็มี about ตรงนี้ก็จะเป็นอนาคตนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เขียนเนาะ ผมยังคิดไม่ออกว่าจะเขียนยังไงนะครับ ก็จะเขียนว่าทางศูนย์ของเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้หลักๆเราก็จะ รับอบรมเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์นะครับผมเกี่ยวกับศิลปคอนะครับผมแล้วก็มีรับอบรมหุ่นนะครับผมหุ่นยนต์สปทนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับกลาง ระดับกลางนะครับ ทั้งประถมประถมมัธยมต้นปลายได้หมดก็จะมี มีทั้งสูงกลาง นะครับผมตอนนี้ลายแท็กไม่มีเนาะ แล้วก็มีอบรม ไอ โอ ที ต่างๆนะครับผมตัวที่จริงๆสามารถกดดูที่บล็อกเราได้นะครับผม แต่ตอนนี้ เนื่องจากเซิร์ฟโรงเรียนน่าจะล่มหรือก็ไม่ก็ไม่แน่ใจว่าล่มหรือปิดนะครับ ว่าปกติอาจารย์น่าจะปิดประมาณช่วงนี้นะครับ ก็จะสามารถดูข้อมูลตรงนี้เป็นบล็อก ของตัวศูนย์เราก็ได้นะส่วนตัวนี้เป็น news ก็คือเป็นสไลด์นะครับผมสำหรับ topic ที่สำคัญในช่วงนั้นๆนะครับผมเราก็จะสามารถใส่ใส่ตรงสไลด์นี้ได้นะครับผมเราสามารถสไลด์ข่าวเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับช่วงนั้นเนาะ ก็จะสามารถดูได้ว่ามีข่าวเท่าไหร่แล้วก็จิ้ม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 ได้นะครับผม ในส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นตัวของหน้า news ก็คือหน้าข่าวสารนะครับ อย่างแรกที่เราเข้ามาเห็นเราก็จะเห็นตุ่มเหลืองๆตรงนี้นะครับผมก็คือตุ่ม refresh นั่นเองนะครับผมสำหรับการ refresh ข่าวนะครับผม refresh ดูได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้า page เป็น card นะครับผมก็คือเป็น ตัวในส่วนของเนื้อข่าวนะครับผมตัวนี้เป็นรูปนะครับผมสามารถกดได้กดเพื่อไปอ่านข่าวเพิ่มเติมนะครับผมมันจะ ตรงกับตัว read more นะครับผมก็คือใช้ลิงก์ตัวเดียวกันเนาะสามารถลิงก์ได้ว่าไปอ่านเพิ่ม สมมุติผมอ่านลงข่าวแล้วผมอาจจะเขียนแค่หัวข้อแล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของวันที่นะครับผม ว่า วันที่ของเราเนี่ย เราจัดวันไหน รับสมัครถึงวันไหนนะครับผมหรือว่ากิจกรรมที่เราจัดเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกด read more ตรงนี้ได้หรือว่าจะกดตรง picture ตรงนี้หรือกดรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ hide detail นี่ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นการมาใส่ที่เราบอกเนาะแต่ตอนนี้เว็บหลักเราน่าจะล่มนะครับ แล้วก็ส่วนของ personal เนี่ย เราดึงรูปมาจากตัว database หลักของตัวเซิร์ฟเวอร์โรงเรียนนะครับผม ดังนั้นรูปก็เลยหายนะครับผมก็จะเป็นตัว personal ตรงนี้นะครับเขียนขาวๆตรงนี้เลยครับแล้วก็จะเป็น ชื่อนะครับผมชื่อของบุคลากรเรารวมถึงนี่จะเป็นตำแหน่งนะครับเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะครับผมตอนนี้ director ก็คือเป็นตัวผอเรานะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นรองผอผู้ช่วยนะครับผม นะครับผม มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปนะครับผมเราจะมาดูในฝั่งของตัว responsive ก็คือในฝั่งของตัว client ที่เป็นฝั่งของ mobile นะครับผมก็จะสามารถกดตัวนี้ได้นะครับเพื่อไปเพจต่อไปนะครับผมก็เป็น news นี่นะครับ แต่เราไปดูหน้าแรกกันก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับผม ครับสไลด์กดสามารถกดตรงนี้ได้นี่กดตรงนี้ หรือว่าเรากดข้างล่างนี้ก็ได้ตรงตรงตรงนี้ เพื่อเป็นงาน previous นะครับผมหรือว่ากด go back ก็ได้นะครับ ต่อก็จะเป็นแนบด้านบนนะครับแต่เราจะมาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม ก็ new จะเป็น one column นะครับผม ก็คือเลื่อนลงดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลาใส่เว็บเราจะไม่กดเนาะแล้วก็จะเป็นหน้าเดียวนะครับผมก็คือหน้าเกี่ยวกับของเราเรา ประมาณนี้ แล้วก็เรามาดูฝั่งส่วนของแอดมินนะครับผมเดี๋ยวผม เรียวสองสี่นะ เรียวอะไรวะ นี่ก็เป็นฝั่งของ Database นะครับผมแล้วก็จะมีตัว news เฮ้ยผมกด new ผิดผิดอัน อีกหน่อยครับอีกหน่อย news นะครับผมก็คือข่าว personal ก็คือตัวอ่ะ person ก็คือตัวบุคคลนะครับ session อันนี้ยังไม่มีนะ แล้วจะเป็นตัว ไอ ดี ของตัว admin นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้จริงนะ แต่เร็วๆนี้แหละครับ <laughs> ผมรอยื่นพอร์ตทุกที่เสร็จก่อนแล้วผมจะ ทำต่อแต่จริงๆก็ทำได้แหละแต่ผมก็เนี่ยพยายามทำอยู่เที่ยงคืนพอดีเลย นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่า personal information นะครับผมเราสามารถ กรอกทั้งหมดนะครับผมก็คือชื่อตำแหน่งอีเมล เบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรตรงนี้เนาะแล้วก็ตัว picture ก็คือเป็นรูปนะครับตอนนี้เป็นยังเป็นลิงก์อยู่เนาะ ในอนาคตเราอาจจะทำเป็นตัวอัปโหลดแทนก็ได้แต่ผมคิดว่าการใช้ image ที่เป็นลิงก์เนี่ยมัน flex กว่าก็คือ flexible ก็คือมันสะดวกสบายมากกว่า ก็คือ มันหายเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนก็ได้เราไม่ต้องลบออกจาก database ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับไม่เปลือง storage ด้วย อ่ะแล้วเราก็มาดูในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว show list อ่ะอันนี้ show กับ hide นะครับผม อ่ะ โชว์นะครับผมก็คือโชว์ข้อมูลทั้งหมดของตัว อ่า personal ของเรานะครับผมเราก็สามารถอัปเดตหรือ delete ก็ได้นะครับผม ก็คือนี่แล้วก็ กดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็กด delete ได้เลย delete ก็เหมือนจะ delete ทั้งหมดนะถ้าผมจะไป delete คือ delete all นะครับผมส่วนอัปเดตก็คืออัปเดตเป็น row เป็น row ได้นะครับผมสมมติว่าผมอยากอัปเดตชื่อนะครับผมแล้วก็ กดกรอกตรงนี้ได้นะครับเป็นชื่อแล้วก็กดอัปเดตเลย แต่ตอนนี้ Excel มีปัญหา ผมก็ยังไม่ได้แก้อะไรเนื่องจากทำทำพอร์ตเรื่องทำพอร์ต อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น news นะครับผมก็คือเป็นข่าวมันมี topic อย่างที่ผมว่าไปก็คือชื่อข่าวเนาะ detail ก็จะเป็น detail เล็กๆนะผมว่าข่าวสารเราคือหลักๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือเกริ่นว่างานของเราคือยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นระยะเวลากิจกรรมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปเนาะก็ยังเป็นลิงก์เหมือนเดิมนะครับผมส่วนลิงก์ตรงนี้ก็ที่ผมหมายถึงว่าลิงก์สำหรับอ่า read more ก็คือไปอ่านเพิ่มนะครับผม ก็คือสำหรับคนที่สนใจในข่าวข่าวนั้นที่เราอัปเดตลงไปนะครับก็สามารถอ่านเพิ่มตามที่เราแปะลิงก์ไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ show list เหมือนกันนะครับผมแต่เหมือนจะไม่ขึ้นเนาะ ทำไมไม่ขึ้นวะ แต่เหมือนจะมีปัญหาที่ตัว Axios ผมนิดหน่อยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับผม Axios Message Request Status หนึ่งศูนย์หนึ่ง น่าจะเกี่ยวกับตัว Express ผมนิดหน่อยเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะไว้ว่าเดี๋ยวผมไปแก้เนาะ แล้วก็กด log out นะครับไปเลือกเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับตัวเว็บเรานะครับคร่าวๆก็ผมกับผมนายดลยุทธพิมพ์ดีนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมจะพัฒนาให้มันดีขึ้นที่สุดเพื่อให้รันนะครับผมหวังว่าผมจะทำให้เสร็จก่อนปีใหม่เนาะ แต่ผมก็บอกครูว่าจะทำเสร็จตั้งแต่ตุลาแล้วแหละแต่จริงๆอ่ะโครงระบบมันเสร็จแล้วแต่ผมติดตรงออกแบบนี่แหละผมออกแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็ ยังไม่มี user request นะครับผมว่า user ต้องการอะไรเพิ่มเนาะตอนนี้ผมก็ทำตามที่ผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับศูนย์แล้วก่อนเนาะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมไว้จะมาอัปเดตใหม่อีกทีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะยื่นพอร์ตเสร็จแล้วก็ทำอะไรอื่นๆเสร็จปลายเดือนนี้อาจจะมีเห็นอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมว่าระบบไปถึงไหนแล้วนะครับผมก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมไว้เจอกันครับ See you again.